วันดีๆไม่ได้มีทุกวี่ทุกวัน ไม่รู้ว่ามันจะผ่านมาตอนไหน
แต่วันแล้วๆก็ไม่ได้มีทุกวี่ทุกวัน ประมาณว่ามันสลับกันไป
มองดีๆชีวิตก็มีทั้งทุกข์ทั้งสุข จะมองให้มันสนุกก็พอไหว
แต่มีบางวันที่มองว่ามันชักไม่สนุก ใจเราก็เลยไม่สุขตามไป
ฉันก็ว่าดี เธอก็ว่าดี โลกก็สวยดี ฟ้าก็สดใส
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Ep2 วันนี้ โอเค อินเกอร์ โอเคครับผมสำหรับ Ep2 นี้นะครับ เราก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับสำหรับ EP แรกรู้สึกว่าจะ10 วิว <laughs> โอเค ไม่เป็นไรนะครับผม โอเคสำหรับ EP นี้นะครับ จะพูดถึงการเริ่มต้นนะครับ การเริ่มต้นเทรด เงินทุนนะครับ เงินทุนน้อยทำยังไงนะครับทำไมต้อง day trade นะฮะ แล้วเราจะบริหารเงินทุนยังไงนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องนี้นะครับ 4 หัวข้อ โอเคนะฮะ เริ่มต้นนะครับ ผมเล่าให้ฟังนิดนึง เริ่มต้นเนี่ยผมเทรดเมื่อปี 2559 นะครับ ปลายปีแล้ว 59 60 61 62 63 ก็ 3 ปี 3 ปีแล้ว จากเริ่มต้นเนี่ยผมก็เป็นคนที่ต้องการอยากหารายได้หาโอกาสคนหนึ่งนะครับ ก็ไปเจอเพื่อนคนหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะมานั่งสัมภาษณ์เขาให้ฟัง ว่าทำไมเขาถึงแนะนำผมเรื่องเทรดนะครับ ก็ผมตั้งแต่รู้จักเขาแล้วชีวิตผมก็แย่ลงเรื่อยๆ <laughs> ไม่ใช่นะฮะ ก็จะดีขึ้นอย่างทุกวันนี้นะครับ จนได้มาเป็นพิณการแพทย์นะครับ อย่างทุกวันนี้นะ เทรดยังไงให้มีกินนะครับ ตอนนี้ ก็ยืนยันนะครับว่ามีกินนะครับเนาะไม่ใช่ไม่มีกินไม่งั้นคงไม่มานั่งพูดตรงนี้แน่นอน โอเคครับผมเอาเรื่องของผมเริ่มต้นมันเริ่มมานานแล้วแหละจากลองผิดลองถูก จากการฝากเทรดนะครับแล้วก็เทรดเองใช้อารมณ์ใช้ความโลภ กู้ยืม <laughs> หลายเรื่องดราม่าไม่พูดละพอเอาแค่นี้นะครับผมอ่ะมาเริ่มตรงของทุกคนเลยแล้วกันนะครับเนาะ ถ้าสมมุติเราจะเริ่มต้นเทรดเนี่ย ผมรู้ดีว่านะครับทุกคนเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ มีเงินทุนมากสักเท่าไหร่นะครับเราก็เป็นพนักงานนี่แหละทำงาน หาเช้ากินค่ำว่างั้นเนาะเดือนชนเดือนนะครับ เพราะนั้นเงินที่เราที่จะเอามาเทรดได้หรือลงทุนได้ผมว่าเดือนหนึ่งไม่น่าจะเกิน 2-3 พันหรือ 1,000 เนี่ยผมว่า1ถึง 2,000 นะตีถ้าว่าเป็นค่าหวยแล้วกัน ผมว่าอยู่ที่ตรงนี้ เราก็เริ่มจากตรงนี้แหละ เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมไปดูจอ โอเค ให้ทุกคนมาดูตรงนี้ เรามาดูว่าถ้าสมมติเราเริ่มต้นที่ทุน 2,000 บาทนะครับผม ทุน 2,000 บาท 2,000 บาทนี่ถ้าตีเป็น เงินดอลลาร์ก็อยู่ที่ หาร32นะตอนนี้60เอาตีไป60เท่ากับ60ดอลลาร์60ดอลลาร์60ดอลแล้วกันเอา60ดอล โอเค ทีนี้เวลาเราออกหลอตเนี่ยเราใช้ lot micro ใช่ไหมครับ เราพอร์ตเราเป็นพอร์ตไมโครเราสามารถที่จะ ออกหลอตเล็กๆได้โดยย่อย
พอยได้ไหม
เป็น 0.10 หลอตนะครับผม
อยากทำเรื่องอะไร
อันนี้เดี๋ยวค่อยๆตามนะครับยังไม่ต้อง อันนี้มาก ฟังไปก่อนนะครับเนาะ010 010 หลอต ไม่ได้10 หลอต เราสามารถ ออกได้นะครับ60 ดอลเนี่ยเรา MM นะครับเรา MM 5,000 เอาหาร 5,000 5,000 คือ 5,000 จุดนะครับที่เราสามารถ สามารถที่จะให้พอร์ตมันทนแรงลากได้นะครับเราตีไป 5,000 จุด ดูซิเราจะออกหลอตได้เท่าไหร่นี่เป็นวิธีคำนวณ เราออกได้ 0.012 แสดงว่าเราออกไม้นะฮะเราออกไม้ 0.10 หลอตเนี่ยได้ 12 ไม้ น้ำพอร์ตเราจะทนกับการลากได้ รอ1 1 5,000พูดผิดพูดถูก ก็คือออกได้ 12 ออเดอร์นะครับ 12 ไม้นั่นเอง ใช้ไม้เนาะ2ออเดอร์นะ12 ออเดอร์ โอเค ออกได้ 12 ออเดอร์ <coughs> นี่ฮะเราก็บริหารเอา 12 ออเดอร์ถ้าสมมุติเราออกครบทั้ง 12 ไม้นะครับแล้วเรากำไรที่สมมุติกำไร 1,000 จุด คูณ 1,000 เราก็จะได้เงิน 12 เหรียญ นะครับในการเทรดรอบนั้นเราจะได้เงิน 12 เหรียญ 12 เหรียญก็มาคูณที่มาคูณ 32 เหมือนเดิมนะครับเราจะได้เงินเป็นเงินเท่าไหร่ คูณ 32เนี่ยฮะเราก็จะได้เงิน 380 บาท ถ้าสมมตินะฮะ1อาทิตย์นะครับเราสามารถเทรดทำรอบแบบนี้ เราอาจจะได้มากกว่า1รอบ หรือ2รอบ แล้วแต่นะครับก็ลองดูว่าอาทิตย์หนึ่งถ้าเรามี รายได้เข้ามาสัก 1,000 บาท อย่างเงี้ยเป็นต้นมันก็ ทำให้อะไรอะไรมันรีแลกซ์ขึ้นเนาะ แล้วเราก็ไม่เครียดด้วยเรา หลอตเท่านี้ พอร์ตเราอยู่ได้สบายๆไม่แตก นะครับผม นะฮะ นี่คือวิธีการ เทรดแบบทุนน้อยนะครับ เพราะนั้น การที่เราจะชนะ 1,000 จุดถามว่ามันง่ายไหมมันไม่ได้ง่ายนะครับ 1,000 จุดเพราะกราฟบางทีมันไม่ได้วิ่ง 1,000 จุดทีเดียวมันวิ่งทีละ200 จุดมันย่อมา100 จุดแล้วมันไปอีก300 จุดมันย่อมาอีก100 จุดแล้วมันไป400 จุดแล้วมันย่อมาอีก200 จุดมันเป็นอย่างนี้เพราะนั้นการที่เราใจร้อนนะฮะออกหลอดใหญ่ มันทำให้เราตายก่อนนะฮะ สุดท้ายโอเคมันอาจจะวิ่ง1,000 จุดแต่เราตายก่อน โอเคเพราะนั้นก็ให้ใจเย็นๆนะครับ ต่อไปไปดูหัวข้อที่2อันนี้คือหัวข้อแรกจบแล้ว หัวข้อแรกจบแล้วนะครับ ไปดูหัวข้อที่2นะครับ หัวข้อที่3นะครับเงินทุนเราพูดไปแล้ว Day Trade Day Trade Day Trade ก็มาสู่ ระบบนะครับระบบที่เราจะใช้เทรดใน ตัวนี้ ตัว XM เนี่ยนะฮะ โปรแกรมเทรดของเรา MT4 นะฮะ Day Trade นะครับ ผมเทรดที่ Time Frame 1 ชั่วโมงนะครับ Time Frame 1 ชั่วโมง เครื่องมือไม่มีอะไรมากครับ เครื่องมือเราใช้ Bollinger Band ที่ตั้งค่ามาตรฐานเลยนะครับ คือเส้น Bollinger Band แล้วก็เส้น Stochastic ค่ามาตรฐาน แล้วก็ RSI มาตรฐาน แค่นี้เองนะครับ เรารอ Sto ขึ้นมาที่ข้างบน แล้วเราก็เทรด นะครับ ถ้าเราจะ sell เนาะ ถ้าเราจะ buy แล้วก็รอ Sto ขึ้นไปข้างลงมาข้างล่าง แล้วเราก็เทรด เช่น ตอนนี้นะครับผม จะเทรด AJ นะครับ ใน time frame 1 ชั่วโมงผมจะ sell ผมก็รอ ให้กราฟขึ้นมาในโซนสีน้ำเงินที่ผมทำไฮไลท์ไว้ แล้วก็รอ Sto ขึ้นไปที่เส้น 80 นะครับ เดี๋ยวผมจะ sell ลงมา อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ แล้วก็ทำรอบอย่างเงี้ย ในกรอบนี้นะ เราจะเห็นว่า มันวิ่งได้1,000จุดเห็นไหมครับ เนี่ย1,000จุดพันขึ้นพันลงเนี่ยนะครับเนาะ โอเคนะครับ อันนี้น่าจะพอเห็นภาพนะครับผม แล้วก็ ต่อไปนะครับ การบริหารเงินทุนเมื่อกี้ผม ได้ ทำให้เห็นในตัวนี้ไปแล้ว นะครับ เราจะเห็นว่า เงินทุนเราเนี่ย เราต้องบริหารให้มันวิ่งได้ 5,000 จุดนะครับผม 5,000 จุด คุณจะมีเงินเท่าไหร่ก็ตามเอา 5,000 ไปหาร นะคิดเป็นดอลลาร์เนาะสมมติ มีเงิน100 เหรียญ100 เหรียญ หาร 5,000 จะเท่ากับเท่าไหร่100 เหรียญ หาร 5,000 ก็จะเท่ากับ 0.02 เห็นไหมครับ 0.02 พอเราเป็น lot micro เนี่ย เราก็จะออกได้ 20 ไม้ แบบ safe safe เลยเนาะ อย่างเงี้ยเป็นต้นครับผม ทุกเงินทุนนะครับ เราเอา 5,000 ไปหารเลย 5,000 นี่คือจุดของราคาที่ จะวิ่งนะครับ เราทนพอร์ตเราจะทนได้ 5,000 จุด ซึ่งค่อนข้าง safe และ safe ใน safe ก็คือทุกครั้งนะครับที่ผมบอกว่า เราออกออเดอร์เราจะต้อง ตั้ง stop loss ทุกครั้งนะครับ ตั้ง stop ตั้ง trailing stop ตั้ง TP นี่คือ เราจะรอดนะฮะเราจะรอดเพราะ 3 สิ่งนี้นะครับ จุดเข้า ก็สำคัญ แต่สำคัญกว่าคือ stop loss trailing stop แล้วก็ TP confirm นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ คิดว่าน่าจะ พอประมาณนะครับกับ Ep2 เนาะ นะครับก็เจอกันครั้งหน้าเดี๋ยวมาสรุปผลกันนะครับวันศุกร์เนาะเราเจอกันอีกทีวันศุกร์เราจะมาสรุปผลการเทรดใน1สัปดาห์นี้นะครับผมว่า เป็นมายังไงบ้างแล้วก็ผลลัพธ์เป็นยังไง นะครับผม ก็วันนี้ก็ขอให้ทุกคน โชคดีนะครับ มีความสุข ร่ำรวยมีเงินใช้ ผ่านวิกฤตโควิด ไปอย่าง ปลอดภัยกันทุกคนนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ